หลายๆคนคิดว่าเอ้ยผมพามาร้านอาหารหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่ใช่ วันนี้ผมพามาร้านข้าวขาหมูบุฟเฟ่ห้าสิบเก้าบาทครับห้าสิบเก้านะย้ำกินขาหมูบุฟเฟ่กินไก่ทอดกินข้าวยำไก่แซ่บได้หมดเลยน่าสนใจมากครับสูตรของเขาไม่ได้หนังแบบใส่ซีอิ๊วดำเยอะมาเป็นหนังสีเข้มๆไม่ใช่นะนี่เป็นหนังแบบหนังหมูสีทองคุ้มที่สุดราคาคุ้มมากแล้วก็มีเลือกหลายอย่างด้วย คือวันนี้ครับหลายๆคนคิดว่าเอ้ยผมพามาร้านอาหารหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่ใช่วันนี้ผมพามาร้านข้าวขาหมูบุฟเฟ่มีไก่ทอดมีข้าวยำไก่ทอดห้าสิบเก้าบาทครับห้าสิบเก้านะย้ำกินขาหมูบุฟเฟ่กินไก่ทอดกินข้าวยำไก่แซ่บได้หมดเลยน่าสนใจมากครับ ตั้งแต่อยู่มาถ่ายพีทอีทแหลกมาก็เพิ่งเห็นร้านนี้แหละคุ้มที่สุดราคาคุ้มมากแล้วก็มีเลือกหลายอย่างด้วยเอาเป็นขาหมูครับรวมเนื้อหนังไม่เอาผักครับผมสูตรของเขาไม่ได้หนังแบบใส่ซีอิ๊วดำเยอะมาเป็นหนังสีเข้มๆไม่ใช่นะนี่เป็นหนังแบบหนังหมูสีทองของผมขอน้ำไม่เยอะครับพี่เพราะผมเป็นคนกินแห้งๆครับพี่ โห โอเคครับไข่ที่จริงต้องคิดเพิ่มใช่ไหม
ต้องคิดเพิ่ม
คิดเพิ่มไปเลยครับพี่ผมเอาด้วยข้าวไก่ทอด อันนี้ของผมเป็นไก่แซ่บครับ
ได้
ขอรสแบบสุดยอดไปเลยรสจัดไม่จัดสั่งได้หมดเนาะ
ได้ครับผม
สุดยอดแต่ก่อนที่จะกินขาหมูขอฝากอะไรดีๆสักนิดนึงครับผมกับเบฟิต้านะครับผมฝากนิดนึงเดี๋ยวผมขึ้นช่องทางไว้ให้นะครับผมฝากหน่อยนะครับเบฟิต้าเป็นผลิตภัณฑ์ของผมเองนะครับ อ่ะเรามาคุยกันต่อพี่ครับสูตรขาหมูพี่เอามาจากไหนก่อนอันนี้เรามาเริ่มกันง่ายๆก่อน
อ่าเป็นของย่าครับเป็นของย่า
นะครับ
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะผมก็ไม่คิดว่าผมจะมาขายขาหมูหรอกนะผมขายพวกอาหารพวกสเต็กเศรษฐกิจมันไม่ดีอะครับเศรษฐกิจไม่ดีแล้วเนี้ยเราเช่าร้านอยู่แล้วเราก็คิดว่าเอ้ยก็ช่วงเช้าเราก็มาขายได้นี่
อ่าพอเศรษฐกิจไม่ดีแล้วไงครับพี่ ครับ อ๋อปกติพี่มีฉายช่วง
อ่า
ตอนตอนเย็นตอนอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อนี่ก็เปลี่ยนมาเป็นขาหมูตอนเช้าตอนเช้าเนี่ยเราเริ่มกี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
ตั้งแต่แปดโมงเช้าครับถึงบ่ายสาม
อ่าแปดโมงถึงบ่ายสามนะหม้อวัดขาหมูบุฟเฟ่นะห้าสิบเก้าบาทมีไก่ทอดมีข้าวยำไก่แซ่บด้วยนะครับ ผมถามว่าพี่ห้าสิบเก้าบาทได้อะไรห้าสิบเก้าพี่จะอยู่ยังไงอันนี้ผมถามจริงพี่
อันนี้บอกตรงนะครับพี่ก็คือผมดูจากลูกค้าหลายๆคนตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีแค่ลูกค้าถามว่า
ครับ ยังไงครับพี่ ครับ
ไข่นี่เพิ่มเท่าไหร่ครับผมบอกว่าสิบบาท
อ่าแล้ว
ลูกค้ายังตัดสินใจนั้นผมไม่เอานะ
โอ้งั้นไม่กินไข่เพราะเพราะว่าจริงๆคนเขาก็อยากจะกินอิ่มแหละแต่ว่างบเขาก็ไม่ได้เยอะหรอกใช่ไหมพี่ก็เลยตัดสินใจมาทำร้านนี้
ใช่ครับผมบอกได้เลยว่า อยากจะทาน ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับ
หัวใจพ่อค้าคือสุดจริงๆเขาจะอยู่ได้ไม่ได้คือคนต้องมาอุดหนุนเยอะๆผมเป็นกระบอกเสียงให้แล้วมาอุดหนุนเขาเยอะๆครับ มาครับโอ้โหคือน่ากินมากบรรยากาศชั้นสองอย่างที่ผมบอกนะครับเหมือนเราไม่ได้มานั่งกินร้านข้าวขาหมูบุฟเฟ่นะครับคือเหมือนเรามานั่งแบบชมวิวนั่งชิลๆขอเริ่มจากอะไรก่อนดีอะขาหมูก่อนไหม ตะกี้พี่ปูแอบกินก่อนแล้วพี่ปูบอกว่าอร่อยมากพี่พีชจะต้องเติมเยอะแน่นอน หนังนุ่มมากเนื้อดีใช้ได้เลยครับแล้วน้ำขาหมูเนี่ยเขาไม่ได้เค็มจนเกินไปมีความกลมกล่อมครับ มันเป็นเมนูที่ทำอร่อยง่ายเหรอผมก็สงสัยคือผมไปกินร้านไหนส่วนมากขาหมูก็ใช้ส่วนมากนะจะใช้ได้ทุกร้านเลยแต่ร้านนี้ก็ทำได้ดีครับ
ผมชอบเขาที่มีเมนูอื่น อย่างผมอะไม่ไม่ไม่ค่อยชอบกินขาหมูใช่ปะ
เออ
แต่ผมชอบกินยำไก่แซ่บอย่างเงี้ยก็คือถ้าผมมากินอะผมก็จะกินยำไก่แซ่บหรือไม่ก็ไก่
ไม่แล้วมันคุ้มค่าไหมล่ะมันก็คุ้มค่าไงเออข้อดีคือการมีตัวเลือกให้ลูกค้านะครับ อืม ใส่ซอสพริกนิดนึง มายองเนสสักหน่อย บุ๋มขอพี่อีกจานได้ไหม เติมขาหมู เอาขาหมู เนื้อหนังข้าวไม่ต้องเยอะมาก จานหนึ่งผักไม่เอาน้ำน้อยๆงง
อืม
พ่อมาโอเคเลยครับอันนี้ก็อยู่ในบุฟเฟ่ต์นะบอกก่อนทุกคน
นี่ถ้าเขาเอาไก่ทอดไปผัดกะเพราได้นี่จะสุดนะ
เขาทำได้นะแต่อาจจะต้องคิดตังค์เพิ่มอาจจะเป็นเมนูละยี่สิบเก้าบาทเดี๋ยวนี้เราใส่ขาหมูเพิ่มนะกินอันนี้ก่อน ได้เกลี่ยข้าวมารวมทีเดียวอันนี้สั่งแบบรสจัดครับ อือหือ อ่ะได้ หมูขอขาหมูเพิ่ม ไม่ต้องเพิ่มข้าวแล้วใส่ขาหมูเพิ่ม ก็ดีแล้ว
เอาอะไรอีกไหมอะ
<laughs> อือหือจี๊ดจ๊าดมาก บอกเลยถ้าอันนี้อยู่แถวออฟฟิศก็คงกินบ่อยนะเพราะว่ามันคุ้มไงห้าสิบเก้าบาทแล้วผมอ่ะเป็นคนชอบกินขาหมูอยู่แล้วอืม เห็นแล้วมันก็ทีมันก็ทนไม่ไหวอ่ะดูดิ คอลลาเจน ลองถ้ากินคู่กับไก่ทอดไปด้วย อือหือ เฮ้ยเพราะขาหมูเขาดีครับพอมันไปโดนเครื่องของยำแซ่บแบบมันก็อร่อยครับคือบอกครับหนังหมูเขาคือละลายแบบหายไปเลยครับ แต่ปกติเนี่ยนะครับเขาให้จานเดียวนะแล้วเดินลงไปเติมเหมือนทุกร้านที่ผมทำอ่ะแต่วันนี้ด้วยความที่อยู่ข้างบนแล้วผมก็คุยกับเจ้าของร้านแล้วเดี๋ยวให้บุ๋มไปแกะล้างจานตรงนี้คืนให้ เป็นแบบรวมครับผมนี่ขาหมูรวมกับไก่ทอดครับผม นี่กินผสมก็ดีนะ
เปลี่ยนอารมณ์ไหม
แต่ต้องยอมรับจริงความคิดของพี่เจ้าของร้านสุดยอดมากเขาเปรียบกับไข่สิบบาทบอกว่าถ้าผมขายไข่สิบบาทบางคนน่ะเขามากินเขาอยากเพิ่มไข่สิบบาทเขายังไม่มีตังค์ที่จะจ่ายกับราคาไข่สิบบาทเลยเขาก็เลยคิดว่าเอ้ยราคาห้าสิบเก้าเนี่ยทำให้คนกินได้ไม่อั้นเนี่ยมันก็คุ้มมากๆแล้วนะ ไอติมป่ะไอติม ไอติมอร่อยไหมพี่ ใส่แน่นอนเลยอ่ะถ้วยหนึ่งแต่พี่ส่งอย่างนี้นะ
คงรู้สินะว่าใครจะต้องลงไปเอา
เหงื่อยังเปียก
<laughs>
<laughs> เนี่ยดูเหงื่อดิ ยังเหนียวนึบแขนอยู่เลยนะ ต้องเดินอีกแล้ว
เฮ้ยไอ้บุ๋ม อุ้ย เอาเพื่อนนี่จ่ายตังค์เขาด้วย ทุกคนครับถ้าใครจะมาร้านหม้อวัดบุฟเฟ่ขาหมูห้าสิบเก้าบาทแวะมาได้ที่ท่าอิฐนะครับผมร้านเขาจะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับจนถึงบ่ายสามนะครับแวะมาครับฝากบอกต่อหน่อยร้านนี้คือโคตรคุ้มค่าคุ้มมากๆมาลองกันดูครับมีทั้งขาหมูบุฟเฟ่ ไก่ทอดข้าวยำไก่แซ่บหรือเอาจะแบบ half half แบ่งก็ได้นะครับฝากหน่อยแล้วกันแล้วของดีแบบนี้ร้านถูกๆแบบนี้คุ้มค่าแบบนี้ ฝากบอกต่อกันด้วยครับผมขอบคุณมากครับ